The Moon Witchery สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป random นะคะ หัวข้อก็คือเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังนะคะ ก็ คุณกับเขาต้องรู้จักกันอยู่แล้ว เป็นคนในอดีตของกันและกัน อาจจะเลิกลากันไป หรือว่าเป็นคนคุยแล้วอยากรู้ว่าเขามีคนอื่นไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ โอเคไหม โอเค <laughs> หมอจะตะโกนทำไม เดี๋ยวมาดูราศีนะคะ ที่ตรงกับพลังงานคลิปนี้ก่อนนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไร ลองฟังเนื้อหาก่อนนะคะ เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังเนาะ หมอกลัวลืมหัวข้อมากเลย ลัคนาราศี มีกรกฎนะคะ กัน มังกร พฤษภนะคะ แล้วก็ตุล เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมาเปิดเพิ่มอีก ลัคนาราศีที่ตรงกับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ธนูนะคะ ตุล พิจิก กุม แล้วก็มิถุนนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง กลัวลืมหัวข้อนะจ๊ะ มาดูคำใบ้ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขา หรือว่าทั้งสองคนก็เป็นไปได้ คำใบ้ของคนที่เข้ามาดูพลังงานคลิปนี้นะคะ เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง 3 ใบ Manifest Honeymoon เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินนะคะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน อาจจะติดหนี้ ติดการพนัน ติดหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีปัญหาค่ะ เกี่ยวข้องกับการเงิน ไม่คุณกับเขาหรือเขานะคะ ฮันนีมูน อาจจะไปฮันนีมูนมานะคะ พบเจอกันใช้เวลาร่วมกันนะคะ หรือว่า คุณหรือเขาใครสักคนหนึ่งอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้ หรือว่าคุณสองคนเคยแต่งงานด้วยกัน หรือว่าแต่งงานกันอยู่นะคะ Manifest มีคนอธิษฐานขอพรกับจักรวาลนะคะ เหมือนอยากบอกให้จักรวาลรู้ว่าเนี่ยคุณต้องการสิ่งนี้ อยากได้สิ่งนี้ อยากให้มันเป็นแบบนี้นะคะ โอเค นี่ก็คือคำใบ้ ของคุณหรือเขานะคะ โอเค มาดูกันซิว่า หัวข้อคืออะไรเนี่ย ลืมไปแล้วเห็นไหม เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังเนาะ มาดูพลังงานชีวิตของคุณก่อน ตอนนี้ชีวิตของคุณ คนที่ตรงกับพลังงานคลิปนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ได้ไพ่อัศวินไม้ The Devil นะคะ ราชินีถ้วย แล้วก็สองไม้ พลังงานรักซ้อนมาเลยนะ เอ้ย ห้าไม้ ห้าไม้นะคะ หมอพูดผิด ห้าไม้นะคะ หมอรู้สึกว่าคุณ ไม่ได้รู้สึกสิ คุณเป็นคนธาตุไฟได้ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็ The Devil ราศีมังกร หมอรู้สึกว่าคุณเดินทางไปไหนหรือเปล่า ช่วงนี้นะคะ แล้วก็มี passion กับสิ่งสิ่งนี้ หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ คนเข้าหาเยอะ นะคะ แล้วก็ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอบายมุขการเงิน ที่มันเป็นกิเลสอะค่ะ เนาะหรือว่ารักซ้อนความสัมพันธ์หลายคน ก็ได้นะคะแต่ว่าคุณมีคนรักมีความรักมีความนึกถึงใครอยู่คิดถึงใครอยู่ในพื้นที่ของคุณ อาจจะมีความขัดแย้งทะเลาะ เอาชนะกับบุคคลรอบข้างหรือบุคคลอื่นๆได้ในช่วงนี้นะคะนี่ก็คือพลังงานชีวิตของคุณตอนนี้นะตรงหรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็ฟังคลิปอื่นย้อนหลังได้นะคะหรือว่าจะฟังต่อ ก็ได้เหมือนกันขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่า เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงตอนนี้เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง โอ้ยได้อัศวินไม้ใบแรกเหมือนกันเลย นะคะ4เหรียญ5เหรียญ Temperance 2ดาบใต้สำรับเป็น1ดาบเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังหมอขอขยาย2ดาบหน่อย2ดาบคืออะไรนะคะ High Priestess 5เหรียญคืออะไร5เหรียญคืออะไรขอ1ใบกับ5เหรียญเขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ราศีธนู Temperance อีกเนาะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ High Priestess คนเกิดวันพุธได้แล้วก็ กรกฎได้นะคะแล้วก็1ดาบธาตุลมมิถุนตุลกุมเหมือนกัน ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยนะคะ5ถ้วย เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง ยัง ขอดู High Priestess 1ใบ High Priestess ของเขาคืออะไรนะคะเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง High Priestess คือ อัศวินถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน อัศวินถ้วยคืออะไร ยื่นจังเลยนะ อัศวินถ้วยคืออัศวินเหรียญนะคะเหมือนกำลังจะมีนะ เหมือนกำลังจะมีอยู่นะคะ คือเขาอะต้องบอกก่อนหนึ่งเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากแต่ว่าเขายังห่วงความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ซึ่งอาจจะเป็นคุณนะคะสี่เหรียญเขายังกอดเก็บไว้อยู่ยังไม่ได้ปล่อยวาง ถึงแม้ว่าเขาจะ ไปโปรยเสน่ห์ พยายามหยิบถ้วยหยิบเหรียญนำเสนอให้กับคนอื่นๆเนี่ย เขาก็ยังอยากที่จะกลับไปหาคุณอยู่เขารู้สึกเหงา นะคะเหมือนโดนทิ้งให้ กลางถนน เหมือนคุณทิ้งเขาอยู่ตรงกลางถนนโดดเดี่ยวเศร้าใจกับเรื่องราวในอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ทุกข์ใจยังไม่ได้ลืมนะคะ5ถ้วยมาก็คือยังไม่ลืม5ถ้วย5เหรียญลืมไม่ได้เลยนะคะ แต่เขาพยายามปรับตัวเองอยู่เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ Temperance นะคะ ปรับสมดุลปรับเปลี่ยนตัวเองแต่ ซึ่งเหมือนบางทีเขาอาจจะทำเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเขายังรู้สึกอยู่มากนะคะถึงจะปิดหูปิดตาไม่สนใจคุณก็ตามนะคะลังเลสับสนเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้แต่เขารู้สึกถึงคุณมากเขาอาจจะไปดูดวงเรื่องคุณมาด้วยนะคะ แล้วตัวเขาเองก็มีเสน่ห์มากคนเข้าหาเยอะ นะคะแล้วก็พยายามหยิบยื่น ความรักโปรยเสน่ห์หรือความมั่นคงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ให้กับคนอื่นนะคะ นี่คือเรื่องราวเบื้องต้นของเขา เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงตอนนี้เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังนะคะ หมอไม่เอาเนาะเดี๋ยวเปิดใหม่ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงตอนนี้เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังราชาถ้วยนะคะ8เหรียญ เด็ก1เหรียญนะคะ2เหรียญ10เหรียญ ราชาถ้วยคืออะไร6ไม้ หมอคิดว่าเขามีคนที่เขาชอบอยู่ค่ะแล้วก็อยากให้มันไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จมั่นคงในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากเริ่มต้นใหม่อยากให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่แต่ เขาก็ยังอยากที่จะวนเวียนกลับไปหาคุณอยู่เพราะว่ารู้สึกถึงความเป็นครอบครัวความผูกพันความมั่นคง นะคะที่มันยังมีอยู่มากนะคะ2เหรียญ10เหรียญเนี่ย นะคือตัวเขาอยาก move on เอาง่ายๆอยากเริ่มต้นใหม่อยากไปรักคนใหม่ๆอยากมีความรักที่มันประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการและต้องการให้มันมั่นคงในระยะยาวในสิ่งที่เขาพยายามด้วยค่ะเพื่อให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ แต่มันก็มี2เหรียญ10เหรียญอยู่ดีมันก็ยังอยากวนเวียนกลับไปหาคนเก่าคนที่ยังมั่นคงอยู่คิดถึงอยู่ยังหนักแน่นอยู่นั่นก็คือน่าจะเป็นคุณเนาะ อาจจะเป็นคนธาตุลมมิถุนตุลธาตุลมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะ คือถามว่าเขามีไหมมีแล้วก็อยากมีอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ นะก็คือคำตอบก็คือมีแต่ว่าเขาอยากกลับมาหาคุณมากกว่านะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเขาอยากกลับมาหาคุณไหมล่ะ อยากเนี่ย2ไม้นะคะ ราชาไม้ เดท The Emperor แต่อีโก้มันเยอะเหลือเกิน2เดี๋ยวชาลีอยากกลับมานะคะเดทคืออะไร Hierophant อยากกลับมาปรับความเข้าใจเนี่ย2ไม้คืออะไรเหมือนเขารอคอยที่โอ้โห2ไม้คือ6ถ้วยทุกคนอยากกลับมาแน่นอนนะคะ The Chariot คืออะไร The Devil เห็นไหมเริ่มต้นอ่ะพลังงานอ่ะคือ The Devil ก็คือคุณนั่นแหละ The Devil คืออะไร 7ถ้วยเห็นไหม7ถ้วยคือ เด็กถือไม้ เขาอยากกลับมานะคะเขารอคอยคุณอะเพื่อที่จะได้กลับเพื่อที่จะได้กลับไป เขาอาจจะรอให้คุณมาง้อเขาก็ได้นะคะเหมือนเขาวางแผนคิดอยู่ นะเพราะเขายังมี passion แต่ความสัมพันธ์คุณกับเขามันจบไปแล้วแต่เขาก็อยากปรับความเข้าใจคือเขาพยายาม นิ่งอะค่ะ นิ่งแล้วมีสติแล้วก็ด้วยความเป็น The Emperor อีโก้มันจัดมากเลย <laughs> มันต้องนิ่งเข้าไว้เราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยเราจะไม่กลับไปหาเขาก่อนอะไรเงี้ยนะคะแต่เขาก็คิดอยู่ว่าจะกลับไม่กลับกลับไม่กลับกลับไม่กลับ แล้วได้ The Devil นะคะ The Chariot ได้ The Devil คือมันตัดไม่ขาดอ่ะมันยังนึกคิดถึงวนไปวนมาคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นแล้วก็ยืนอยู่เงี้ยจะไปดีไหมจะไปดีไหมจะกลับดีไหมเอาไงดีคือยังมี passion อยู่ยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่6ถ้วยคืออยากกลับไปแน่นอนนะคะเหมือนเขารอ เขาอยากกลับมาหาคุณแน่นอนทั้งนั้นที่เขาอยากเริ่มต้นใหม่อยากมีคนใหม่แต่คือ อยากกลับมาเอาง่ายๆนะคะ อยากกลับก็คือถามว่าเขามีคนอื่นไหมเขาพยายามจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็จะไปมีคนอื่นแต่เขาก็ไปไม่ได้เพราะเขายังเป็น The Devil กับคุณอยู่ก็คือตัดไม่ขาดแล้วก็อยากกลับมาหาคุณมากถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะจบไปแล้วนะคะ เหนื่อย โอเคมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคนที่ตรงกับพลังงานคลิปนี้นะคะจาก3ใบ yes เห็นไหม ไพ่บอกแล้วว่า yes ใช่ มันคือใช่เลยที่หมอบอกเนี่ยมันคือใช่นะคะ Ask your angel นะคะขอพรสวดมนต์ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยแนะนำนำทางคุณได้นะคะ There's something better นะคะจะมีบางสิ่งบางอย่างดีกว่านี้แน่นอนนะคะที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ขออีก3ใบให้กับคนพลังงานในคลิปนี้ค่ะ หมอเหนื่อยมากเลยอะใช้พลังงานเยอะ New Love นะคะเขาจะกลับมาคุณอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่หรือว่าเขาจะมาเป็นความรัก เป็นคนใหม่สำหรับคุณเขาคือ soulmate ของคุณเห็นไหมเป็นคู่กับคุณแล้วก็มี passion กับคุณมากแรงดึงดูดเยอะ มหาศาลเลยนะคะ ขอดูลัคนาราศีที่อาจจะตรงเกี่ยวกับคนที่เข้ามาดูพลังงานคลิปนี้5ใบเนาะ ตุลค่ะไม่รู้ตรงกับต้นคลิปหรือเปล่าหมอจำไม่ได้เนาะกรกฎเมษกัน พิจิกนะคะเดี๋ยวดูอีก5ใบนะที่ตรงกับพลังงานคลิปนี้นะคะ ธนูนะคะ พิจิกนะ กรกฎนะคะมีซ้ำกับพิจิกอยู่กุมนะคะ เมษนะคะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะหมอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดูคลิปย้อนหลังให้หมอด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีค่ะ